เิือไลอต้องราวันนี้การร้เบกรนกดีเสยงดอบอยทเด่เกัปมไนใฝากไปถึงต้นฉบับเด้อโอ้ยังมีละพวกพวกสนี่กูแทงเก้ากูแทงเจ้าเยวเคยพกอันดือไหมอาจารย์แล้วเรตีไหมเป็นเรียนเทขคอยคือสูงมาเกี่ยวี่

เดี๋ยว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 เดี่ันเดยวอรรีย่าอน้องน้องไกน้องไกน้องไกครับผมเป็นมะอสิบว่ครับผมอายุตัปีครับเศรษฐีครับเศรษฐีครับผมพูดจัดกันะอีสานหรือเ่าน้องแสงน้องแสเขาเชื่อกาเออเขานอไก่อยีจเอีสานน้องแสงโอ้น้องสาเออ เด็กเต้ยโตไปต่คนว่เด็กยีก็ไมเห็นาเ็ไรตัเตน้าาแต่งไมู่มีอไรดีววอะกันยัง่วเีสะางหูเอาหับดีนี้ขุนพะกายขุเบิกลวกนาดอเออเออนี้ล็เดียวมีละ ก็ต้องา็ต้ององเจ็บอนหลังนะไม่มีรับอใบหน้สุดว่าหลอกในอย่างครับมันคนเมาบผมมัคนเมามันคนเมามาคนเมาคนคุณพ่อีระกงวงสีมันมัมัคนเมามันคนเมา เดินต้นมาเดกาวั้นเกมาบก้รสเสียงปดมืนตผมทา้านเนี่ยปาดไปถึงต้นฉบับเด้อโอ้ยัมีเราพพวกเสนี่คูแทเจ่ากูแข้งเจ้าเดี๋ยวไปพกมันไหมอาจารย์แล้วเรีไหมเป็นไงบ้างครับบเรียนเทพข่อยคือสูงมาถที่ หกเกาแกเล่งเด่นจังน้อยเอ้าฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการครับยกป้ายครับเจ็ดผ่านผานผาผ่านลขึ้นดีดีเนิะมัสิัสแค่งหที่สายฮาบอกไปตัวจิ้ตัวเด่นเนาะ